นี่ปกติน้ำจะพกแบบหม้อแบบนี้ไปตลอดเลยมันเขาเรียกว่าหม้อนางฟ้านะคะ มันก็คือจะเป็นฐานเตานะคะ แล้วก็จะมีตัวหม้อแล้วก็จะมีฝาปิดแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วมันก็จะออกมาหน้าตาประมาณนี้นะคะ น่ากินมากทุกคนแบบ ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้น้ำอยู่ที่ซีบูประเทศฟิลิปปินส์นะคะ หลายคนที่เพิ่งเปิดมาเจอนะคะ ก็ไม่ต้องตกใจนะคะว่าป้าแว่นหัวฟูคนนี้คือใครนะคะ คือน้ำเองค่ะ ก็คือเรื่องของเรื่องก็คือตอนนี้เป็นเวลาตี 3แล้วค่ะทุกคน แล้วตอนนี้น้ำตื่นมาก็แบบหิวมาก น้ำก็เลยคิดว่าจะมาอุ่นอาหารกินเองนะคะ เพราะว่าที่เนี่ยเขามีเคอร์ฟิวด้วยค่ะ ฟิลิปปินส์เขามีเคอร์ฟิวตั้งแต่ประมาณ4ทุ่มถึง6โมงเช้านะคะ เพราะฉะนั้นเราไม่สามารถที่จะสั่ง Grab Food Line Man หรืออะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะ แล้วก็ room service ก็ปิดแล้วด้วย เราก็เลยจะต้องมาหุงหาอาหารกินกันเองนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นเราก็เลยจะทำ vlog นี้ให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ ว่าเวลาที่เราหิวในเวลาที่ไม่ควรจะหิวอะเรามีวิธีการที่จะแบบบำบัดความหิวเรายังไงบ้างนะคะ เพราะว่าอย่างที่ทุกคนรู้นะคะว่าในห้องโรงแรมอะมันก็ไม่ได้มีไมโครเวฟถูกต้องไหมคะทุกคน มันมีแค่แบบกาน้ำร้อนที่แบบเราไม่สามารถที่จะอุ่นอาหารได้ ถ้าชงน้ำร้อนกินมาม่าโอเคพอได้ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเรามีข้าวมีอะไรแบบนี้เราจะทำยังไงกันนะคะ ยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยเนาะ มาเปิดกระเป๋าให้ทุกคนได้ดูกันก่อนนะว่ากระเป๋านะมันมีอะไรบ้าง <laughs> คือแบบอันนี้เรียวๆเลยนะคะ ไม่ได้จัดอะไรเด็ดๆทั้งสิ้น คือ อันเนี้ยคือสิ่งที่น้ำจะต้องพกไปทุก flight นะคะ ก็คือถุงน้ำเรียกมันว่าเสบียงถุงยางชีพนั่นเองนะคะ ทุกคนในข้างในนี้มันก็จะเป็นพวกแบบ มีขนม มีมาม่า มีแบบ hot chocolate อะไรอย่างงี้นะคะ แล้วก็อันนี้คือสิ่งที่สำคัญที่สุดในการยังชีพของเรานะคะ ทุกคนเดี๋ยวน้ำจะเปิดให้ดูนะว่าข้างในนี้มีอะไรอยู่นะคะ
คือเลย์โอเวอร์นี้เนี่ยน้ำรู้ว่าน้ำจะต้องอยู่ที่นี่ยาวนะคะประมาณ 40 กว่าชั่วโมงน้ำก็เลยเตรียมอาหารบางส่วนมาจากที่บ้านนะคะเพราะว่าถ้าเกิดว่าจะให้กินแบบ room service ทุกวันมันก็คงไม่ไหวอะทุกคน 1 คือแพง 2 คือมันไม่อร่อยไม่ถูกปากเรานะคะเพราะฉะนั้นอาหารที่เราเตรียมมามันถูกปากมันถูกใจเรามากกว่า
ทะแดนนี่ก็คือหม้อยังชีพของน้ำนั่นเองนะคะ เดี๋ยวน้ำจะเปิดให้ดูเนาะว่าข้างในมันเป็นยังไงนะคะทุกคน นี่ เปิดออกมามันก็จะเป็นนี่ค่ะ มีหม้อเป็นหม้อขนาดกระทัดรัดขนาดนี้เลยนะคะทุกคน ซึ่ง มีหูหิ้วพร้อมจ้า คือแบบเก๋มากเวอร์ นี่ก็มีฝานะคะ แล้วก็ข้างในก็จะเป็น แบบนี้ค่ะทุกคน ซึ่งนี่เราก็คว่ำแล้วก็ ชวบนี่ก็คือหม้อที่เราจะใช้ต้มนะคะ ใช้ใส่อาหารต้มเนาะ แล้วก็อันนี้เขาก็จะมี จานพลาสติกสำรองมาให้อีกอันนึงนะคะ แล้วก็สิ่งนี้ก็คือเป็น plate ในการทำความร้อนนั่นเองนะคะ ซึ่ง มันก็คือกระทัดรัดมากเลยเนี่ยค่ะทุกคนแบบมันจะเป็นปลั๊กแบบวนเข้าไปในตัวเครื่องแบบนี้นะคะ เวลาเราออกมาใช้ก็แค่เสียบปลั๊กแล้วก็เอาน้องตัวนี้มาวาง แล้วก็ปิดฝาแค่นั้นเองคือแบบง่ายดายมาก อันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์สำหรับใส่อาหารของน้ำนะคะ ก็คือข้างในมันจะเป็นถุงเก็บความเย็นนะคะ ทุกคนมันเป็นแบบนี้เลย วันนี้น้ำเอาเมนู 2 เมนูมากินนะคะ ก็คืออันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำตกค่ะทุกคน อันนี้ที่น้ำแช่ฟรีซมาจากกรุงเทพนะคะ มันก็เลยจะเป็นสภาพแบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือเป็นน้ำก๋วยเตี๋ยว แล้วก็อันนี้เป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวที่น้ำซื้อแยกมานะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอันนี้จริงๆอ่ะน้ำกะจะเอามากินบน flight แต่ว่าไม่มีเวลากินนะคะ น้ำก็เลย เอาใส่กระป๋องมากินที่โรงแรมแทนนะคะ เป็นโอ๊ยแกะไม่ออก <laughs> เป็นข้าวกับเนื้อย่างนะคะ ทุกคนที่น้ำทำมา ก็วันนี้เดี๋ยวน้ำจะกินเนื้อย่างอันนี้ก่อนละกันเนาะ แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวเดี๋ยวเก็บไว้กินพรุ่งนี้ละกันนะคะ พอข้าวมันเดือดปุดๆแบบนี้แล้วนะคะ น้ำก็จะตักน้ำออก แต่จริงๆวันนี้น้ำไม่อยากเอาออกเลย เพราะว่าอยากกินเป็นข้าวต้มนะคะ น้ำก็จะใส่เนื้อลงไปเลย ใส่กับข้าวเราลงไปเลยนะคะ เป็นแบบนี้ แล้วก็คนเลยค่ะ ปิดฝาทิ้งไว้แป๊บหนึ่ง แดอันนี้ก็คือพร้อมทานเรียบร้อยนะคะทุกคน มันก็จะเป็นหน้าตาเหมือน <laughs> ข้าวแมวข้าวหมาอะไรประมาณอย่างนี้นะ แต่คือทุกคนน้ำกินได้อะแล้วมันก็อร่อยด้วย เสร็จปุ๊บนะคะ น้ำก็จะเทจากหม้อเนี่ยใส่กลับเข้าไปใน Tupperware นะคะ เสร็จแล้วค่ะทุกคน อันนี้คือข้าวคลุกของน้ำนั่นเองนะ โอเคเดี๋ยวเรามากินกันเลยเนาะ ก็ตอนนี้น้ำเดือดแล้วเนาะ ใส่อุปกรณ์ของเราไปเลยจ้า ต้มจับอุบลนะจ๊ะ เสร็จแล้วมันก็จะออกมาหน้าตาประมาณนี้นะคะ น่ากินมากทุกคนแบบ กลิ่นนี่คือหอมฉุยเลยนะคะ กินข้าวอิ่มเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนก็ตอนนี้ก็ท้องอิ่ม แล้วก็สามารถกลับไปนอนต่อได้อย่างสบายใจแล้วนะคะ ทุกคนก็ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยน้ำก็จะบอกก่อนว่า คือมันไม่ใช่ลูกเรือทุกคนที่เขาจะใช้ชีวิตแบบนี้นะคะ ทุกคนหลายคนเนี่ยอาจจะมองว่าแบบเฮ้ยทำไม cheap จังแบบโอ้โหเงินเดือนตั้งเยอะแล้วทำไมถึงจะต้องมาแบบนั่งกินข้าวอะไรแบบนี้ อย่างที่บอกไปนะคะว่า โรงแรมบางโรงแรมอะคือ room service มันปิดจริงๆค่ะทุกคนคือถ้าแบบหิวดึกๆ หรือว่าตื่นขึ้นมาแล้วขี้เกียจโทรสั่งขี้เกียจรอขี้เกียจอะไรเงี้ยเราก็คือต้องการอะไรที่มันสามารถที่จะอิ่มได้เลย แล้วก็ไปนอนต่อเพื่อที่จะมีแรงไปบินในวันต่อไปถูกต้องไหมคะทุกคน เออนั่นแหละมันก็เป็นเหตุผลที่น้ำชอบเอาอาหารมากินที่เลย์โอเวอร์นะคะ แต่ว่าเวลาที่เราเอาไปตามแต่ละประเทศเนี่ยเราก็ต้องดูกฎของเขาด้วยว่า บางประเทศเนี่ยเขาห้ามเอาอะไรเข้าหรือเปล่า อย่างเช่น ถ้าเกิดว่าเราไปบินทางออสเตรเลียอย่างเงี้ยเขาก็จะห้ามผักสดผลไม้ หรือเป็นเมล็ดพันธุ์ seed อะไรต่างๆ พวกแบบถั่วอะไรเงี้ยก็คืออาจจะไม่ได้นะคะ ถ้าเกิดว่าไปบินยุโรปก็ meat and milk product ก็คือห้ามเอาเข้าเลย แล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นอเมริกาเนี่ยก็จะเป็นพวก เป็นอาหารที่เหลือจากการ consume หรือว่ายังไม่ได้ consume หรือว่ายังไม่ได้กินเลยอะไรอย่างเงี้ย ก็คือ เขาก็จะมีกฎแต่ละประเทศของเขาที่แบบห้ามเข้า ห้ามเอานู่นเอานี่เข้า คือเราก็ต้องปฏิบัติอย่างเคร่งครัดนะคะ เพราะไม่งั้นเราจะโดนปรับนะคะทุกคน เพื่อนนะมาเคยโดนมาแล้วนะคะ เผลอเอาส้มเข้าประเทศออสเตรเลียนะคะ ตอนนั้นโดนปรับไปน่าจะประมาณ 2,000 กว่าบาท ส้มหนึ่งผล 2,000 กว่าบาทมันคุ้มปะล่ะทุกคน มันไม่คุ้ม แล้วก็ ถามว่าแบบลูกเรือมันจะเป็นแบบนี้ทุกคนไหมก็ไม่เป็นนะคะ ทุกคนบางคนเขาก็จะแบบ enjoy ที่จะกินอาหารแบบเต็มที่ของเขาอะคือแบบไหนๆเขามาเลย์โอเวอร์ที่ต่างประเทศแล้วอะเขาก็อยากจะกินอาหารที่แบบอ่ะเป็น original food เป็นอาหารที่ปรุงสดใหม่ๆ เป็นแบบ เซตใหญ่จัดใหญ่จัดโตเลย แล้วก็จริงๆ ถ้าเราสั่งอาหารที่โรงแรมอะเราก็มีส่วนลดด้วยนะคะ อย่างต่ำๆเลยอะเรามีส่วนลดของลูกเรือประมาณ 20%นะคะสำหรับค่าอาหารไม่รวมค่าแอลกอฮอล์นะคะ ซึ่งน้ำคิดว่ามันเป็นราคาที่โอเคมาก แต่โดยส่วนตัวแล้วอะน้ำเป็นคนที่ไม่ชอบกินอาหารฝรั่ง แล้วเวลา land มาน้ำชอบกินแบบอะไรที่แบบแซ่บๆ อย่างพวกแบบ จะ craving ส้มตำหรือว่าต้มยำอะไรอย่างงี้มากนะคะ คือถ้าเกิดว่าไม่สามารถที่จะหาส้มตำหาร้านอาหารไทยกินได้อะน้ำก็จะต้มมาม่ากินดีกว่าแทนที่จะสั่ง room service นะคะทุกคน เพราะว่า ไม่ชอบกินเบอร์เกอร์ ไม่ชอบกินขนมปัง ไม่ชอบกินอะไรแบบนี้ คือถ้าให้กินกินได้ แต่ว่าจะให้กินทุกวันกินไม่ได้ค่ะทุกคน นะคะ นั่นก็คือเป็นเหตุผลว่าทำไมน้ำถึงจะต้องเอาหม้อแบบนี้มาอุ่นอาหารเอง แล้วก็เอาอาหารมากินที่เลย์โอเวอร์เอง อย่ามองอย่าดราม่าว่าแบบเฮ้ยทำไม cheap จังนู่นนี่นั่นนะคะ มันคือเหตุผลส่วนตัวของเราจริงๆเนาะ ก็นั่นแหละค่ะทุกคนถ่ายมาให้ดูประมาณนี้แล้วกันเนาะว่าเราใช้ชีวิตอะไรยังไงกันนะคะ ในช่วงโควิดที่เราออกไปไหนไม่ได้เลย ยังไงถ้าเกิดว่าชอบวิดีโอแบบ real ๆแบบนี้และอยากให้น้ำทำเรื่องอะไรอีกก็คอมเมนต์มาบอกได้นะคะ แล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้น้ำด้วยนะคะ ยังไงเป็นกำลังใจให้น้ำด้วยนะ ขอบคุณมากค่ะ เจอกันวิดีโอหน้า บ๊ายบาย น้ำไม่แน่ใจนะคะว่าตอนนี้จะหาซื้อที่ไหนได้บ้างนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าให้เดาอะน้ำว่ามันน่าจะมี original มาจากประเทศญี่ปุ่นดูสิทุกคนมันมีภาษาญี่ปุ่นอยู่ด้วยนะคะ ว่าไปเดินตามแบบ ซูเปอร์มาร์เก็ตหรือว่าตามห้างที่ญี่ปุ่นอาจจะเจอนะคะทุกคน